สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์โป๊ยเซียนกันนะคะ เนื่องจากว่าในกระถางเนี่ยมันมีแตก กิ่งมาหลายกิ่งแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ต้นขมิ้นมาจากไหนเหมือนกัน งอกขึ้นมายาวเลยเพิ่งมาเห็นค่ะ อ้าว เรามา ตัด กิ่งเพื่อทำการ อ่า ขยายพันธุ์ในกระถางอื่นให้ให้ได้เยอะๆกันดีกว่า นะคะ อ่า ขั้นแรกก็เอามีดที่สะอาด มานะคะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ตัดเป็นแนวเฉียงๆนะคะ กลัวหนามตำด้วย อ่า ต้อง ใช้ แรงนิดนึง นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมียางออกมา หลังจากนั้น เราก็ หา เอากระดาษทิชชู่อะค่ะ มาซับซับ ยางมันก่อนนะคะ ซับให้ฮะให้ยางมันแห้งนิดนึง นะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ เอา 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 อ่า กาบมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวมา มาใส่ รองก้นกระถางเอาไว้ อันนี้เป็นกระถางเก่า ช่วงนี้กระถางแพงก็เลยเอา ได้บุญเก่า เอาของเก่ามาใช้ก่อน อ่า เนี่ยกาบมะพร้าวแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ป้องกันเชื้อราแล้วก็ให้มันอุ้มน้ำไว้ อย่างดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินถุงเนี่ยค่ะ ที่ซื้อมายี่ห้อไหนก็ได้ ใส่ให้แน่นๆนิดนึงนะคะ ใส่ให้สักครึ่งกระถาง แล้วก็เอาโป๊ยเซียนที่ตัดเมื่อกี้เอาไปแช่น้ำ น้ำปูนแดงด้วยนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อป้องกันมันเน่า ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาแก้วน้ำแดง ไอ้แก้วปูนแดงมาวางไว้เมื่อกี้ ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ ใส่ดินลงไปนะคะ ใส่ให้เต็มๆเลยให้รอบ ให้รอบ อ่า รอบกิ่งนะคะ กดดินให้แน่น เพราะว่าถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันจะล้ม นะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ อืม นะคะ เติมอีกนิดนึงเองล้มเลย ต้องใส่ไปเรื่อยๆ ระวังหนามด้วยนะคะ เริ่มจะมืดแล้ว อืม ค่ำเร็วมากเลย อ่า ลองกดดูนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ ลองกดดู โอเค หมุนรอบกระถาง ลืมใส่ถุงมือค่ะ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เล็บจะได้ไม่ดำ อันนี้กะว่า เอ่อ ปลูกเสร็จแล้วก็จะไป ไปซักผ้า เล็บจะได้สะอาด เป็นเคล็ดลับนะคะ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็ไปซักผ้า อ่า โอเค เต็มแล้ว ตรวจสอบดูอีกทีนะคะ ให้มันแน่น โอเค น่าจะได้แล้ว นะคะ เอา ค่ะ เอาไปวางไว้ ทำอีกกิ่งดีไหม น่าจะเอาอีกกิ่งหนึ่ง นี่ อันนี้ใส่ ใส่ดินไว้นิดนึงแล้วเมื่อกี้ ลองก้นไว้แล้ว เตรียมไว้ค่ะ ใส่กิ่งหนึ่งนะคะ ปักลงไปนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม อันนี้ อ่า ให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้ใบจะน้อยหน่อย ก็จะเห็นชัดว่าเออเราใส่ดินมันก็จะไม่ต้องจับเยอะ ไม่ต้องกลัวโดนหนามตำ เป็นผู้หญิงบอบบาง <laughs> อ่า โอเค เห็นไหมคะ อ่า ใส่ให้แน่นเลย ตรวจดูดีๆนะคะ ตัวนี้ถ้า เอ่อ รดน้ำบ่อยก็ ก็ไม่ดีนะคะ หลังจากนี้ เพราะว่า มันจะทำให้กิ่งเนี่ยค่ะ เน่าได้ โอเค น่าจะแน่นแล้วแหละ นิดนึง โอเค ได้แล้วกดให้แน่นนะคะ ได้แล้ว สองกระถาง นี่ดอกสีสวยมากเลย เดี๋ยว อ่า หลังจากนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่า อ่า สักประมาณสิบวัน เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตดูความสวยงาม ว่ามันจะเน่าหรือมันจะรอด โอ้ย แมลงเยอะมาก โอเค ดิน เต็มเลย อ่า เสร็จแล้ว ค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมรดน้ำกันนะคะ ไม่ต้องรดเยอะนะคะ เอาพอประมาณ ขอไปตักน้ำแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่งแก้วค่ะ อ่า รด รอบๆให้พอชุ่มนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน วางไว้ รดให้พอชุ่มแล้วก็ ตั้งวางไว้ที่แดดไม่เยอะนะคะ แดดลำไรลำไรค่ะ แล้วก็สัก สามสี่ วันค่อยรดอีกครั้งหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นเทคนิคนะคะ ลองทำดูนะคะ